ขาหลัง พี่มิ่งมาแล้วก็พี่จอยขาหลังมาแล้ว โอ้โห แตะว่าได้เลยตัวนี้ เวมองใดก็เวมองหันเลยว่ะ นั่นนั่นให้การเครียดอีกนั่นนั่น นั่นนั่น <laughs> พกวกหน่อยเอ้ย
ไม่เลี้ยวด้วยนี่
เออ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
แล้วเอาแล้วหยาดตายางกันแล้ว สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวพังปีใหม่น้องใบข้าว channel โอ้ขาหลังกับมา โอ้โอ้
นี่ใช่ให้ไหม
อาบน้ำอาบน้ำโอ้ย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  มันสิได้ไปเที่ยวง่ายบ่นี่
ครับยิ่งหน่อยอาบน้ำ วนไปเรื่อย
ปวนคักปวนแน่ เย้
ใช่ให้บ้าน ไปโดดไปเรียนดินแดง
<laughs> กว่าจะเสร็จนะคะแต่ละวัน เล่นเอาพอเสมอยเลย อาบ น้ำแล้วก็ยังเหลือใส่ชุดได้บอดนี่ ปุ่น กวนเขาอีกแล้ว เป็นก้าว อาปากกินน้ำเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะขาหลัง <laughs> เฮ้ยน่ะ <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> ขาหลังก็มาเออ
หลังพอสิแตก
<laughs> นั่นนั่นนั่นถูขาให้ถูขาให้ อุ้ย ใหญ่มาหลายเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยละเด้อบาดตันนี้ ยิ่งโตยิ่งเปลี่ยนคือเขาว่า นั่นน่ะ ขาหลังนี่เร็วขนาด <laughs> ขาหลัง พี่มิ่งมาแล้วก็พี่จอยขาหลังมาแล้ว <laughs> โอ้ โห แตะว่าได้เลยตัวนี้ จังสีมันต้องใส่ถุงเท้า แม่นบ่ ถ้าใส่ถุงเท้านี่บ่กล้ายกขาเลยเด้เนี่ย พุ่นวิธีกินน้ำ แม่สิไปละพุ่น อาบน้ำยังมาทันแล้วเลยแม่สิไปแล้ว
ไป
อยากย่างแห้งแล้วแม่ก็ได้
ไป
ตัวปวนยังอาบน้ำมาทันได้แล้วเลย
อันเดา
ต่อไปเป็นทำการทำพิธีของช้างป่า <laughs> ต่อไปก็จะใส่ชุด จะใส่ชุดให้ช้างหรือจะให้ลิง เรามาดูกัน ตะแรมตะแรมตะแรม ตอนนี้นิ่งอยู่จังน้อยก็นอนตะเบิ้งนี่ อิหยังล่ะอิหยังล่ะอิหยังล่ะได้อิหยังล่ะ โอ้ โอ้ ผ่านบ่ได้ผ่านบ่ได้ต้องถูก่อน ปาด เอาอะไรมาให้ครับ โอ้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  ปาดน้ำปลาร้ามิ่งแซ่บบัดตี้ ปาดคือยกสูงเถอะวะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยขอบคุณครับน้ำปลาร้า
ครับผม
จากแม่ใดจ้ะ
นี่
โอ้ขอบคุณค่ะแม่เหมียวแม่วัน
เดี๋ยวใส่หลายเด้อมันจะเสียบดิ
ใจหลายแสบหลาย ตี
เอา
ขอบคุณค่ะ ได้ละติได้ละติใส่ชุดแล้วละติ มา โอ้ มาแล้วจ้า แม่เสือสาว <laughs> ในตาสวยติ หุ่นเซ็กซี่ มาแล้วอ่อนระทวย <laughs> มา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  มาเร็ว เฮ้ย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 
ไปหาน้องเลย
เออเออ พุดะวิธีหักอ้อยเขาแม่ โอ้ไปหยาดน้ำปากเขาอยู่
มักญาตินะครับ แต่ที่ถือบอกป้าเนี่ยเป็นงานในข้าป่าคน
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินน้องมานั่งเหมือนเนาะ
ป๋า พาไปเที่ยวน้ำกันเลยเฮา
เดินน้องมานั่ง
พ่อใหญ่หูพ่อใหญ่หู <laughs> คู่อลิ
ไป
<laughs> คู่อลิกันแต่เขา
จะไปเขาตามดักมั้ย
ไอพี่มิงออกก่อนเลย
ไปผู้ใดสิเป็นผู้นำไปตกลงกันให้ได้
พี่มิงล่ะเป็นผู้นำไปเลยเฮ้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 ย เล่นดินแล้ว อุ้ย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 รีบรีบรีบตามพี่มิ่ง
สามรอบอาบน้ำมา ไม่
พ่อเคี่ยไปบ่ได้ละมิ่ง แซ่บละบัดนี้
อันเล็กน้อยขึ้นมาไหม
ไปไปลูกไปพี่มิ่งไปแล้ว ลุยเลยลูกเพ่ ตายเอ้ย
ไปไปพี่มิ่งไปแล้วมา
ไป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 ลูกไปลูกสิขึ้นไหม ลูกสิขึ้นค้อนไหม แล่นปอกบอกปอกบอกแล้ว มีรถบ่ล่ะ
มาไปดินตกปล่อยคนนะ
ไปไปไป โอ้ยผู้นำสิพาแวทางใดโอ้ต้นรถแม่เกียบ มีเบรกนะแม่เว้ยพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
ไป
อุ้ย
พากันไปลง
หลับไปยังผู้นำคือพาไปจังสัน
ฮะ
อันมิ่งพาไปใส่กะสิไปน้ำเขานอตายเอ้ย มานี่ โอ้ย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 
มาขึ้นมา
เห็นเสียมิ่งพาไปหม่องใดก็จะไปชุดหดหมดแล้ว <laughs> ชุดหดหมดแล้วจ้ะ โอ้ อยู่บ่ล่ะ บ่อยู่ยังวะ นะโมเพิ่นไปงานวันเกิด แสดงแล้วเพิ่นลวงงานวันเกิดต่อ
มา
มานะโมบ่อยู่นะโมบ่อยู่
ไปเรียกไปยัง
นะโมบ่อยู่นะโมบ่อยู่ โอ้ยไปละพุ่นตัวตีบตัวเด่นละพุ่น โอ้ยเนาะ
มันก็ มันนิ่งเรียกว่าไงก็ไปนับกัน
<laughs> แม่เพิ่นนี่ก็ได้เนาะอุ้ยเฮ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 ้ย
แข้งมันยัง
บ่ยอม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 เฮ้ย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 คือฟ้าวคักแท้
เรียงแถวดิ
ตามระเบียบ บักกะดิ่งใหญ่กับบักกะดิ่งน้อย
โอ้ยทางไปใช้ไร
<laughs> ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ไปยังดี แล้วกลางทางไปเรื่อยเพื่อนเรียน
เนาะ
รถเข้ามา
นั่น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 เตะขาหลังขึ้นมาเตะชุดมาแล้วเตะชุดมาเล่น
คิดท้ายไป ไปครับ
หยุดนะนี่เอ้ย แล้วนี่เอ้ย บ่าวนี่อุ้ยอุ้ย มันเลยสิลม โอ้ย <laughs> หมากับพ่อหมา <laughs> บ่าวนี่ <laughs> จำได้แค่แท้โนเพิ่นนี่เอ้ยเห็นปุ๊บเลนมาใส่เลยกระโดดมับโหลดเคยหยอกนะ องครักษ์ของพ่อพุทธ ไปอีกแล้วไปทัวร์อีกแล้ว เสียมิ่ง โอ้ยเบานี่
ไปพุ่น ไปไปไป ไป
อันนี้กะพ่ออันนี้
มาลงไปยัง
<laughs> เห็นหมิ่งเวนะ <laughs> ก็เลยสิพากันเว <laughs> อุ้ย หมิ่งเวหม่องใดก็เวหม่องหันเลยว่ะ นั่นนั่นให้การเครียดอีกนั่นนั่น นั่นนั่น <laughs> พอกวอกหน่อยเอ้ย
ไม่เลี้ยวด้วยนี่
เออ
ไป มาส้นพอจะได้หนึ่งไป
พ่อกับพ่อเด้อว่ะ บ่ได้หูพ่อเด้อ
แวะพูดลง สาวกระโปรงเงียน
ไปอีกแล้ว
มา
เออหมาเฮาสาวอัน แม่เสือสาว เฮ้ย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 
ย่างดีๆไปลูก้
โอ ยเริ่มเป็นสายปาดอีกแล้ว ปาดหน้าปาดหลังอีกแล้วไปออกก่อนพี่มิ่งเลย
ปาดหน้าปาดหลัง
ไปไป หอมหอมหอมกระเป๋ากระเป๋ามีหยัง หอมกระเป๋าหอมกระเป๋า
ผมว่าแล้วติดตามด้วยปัญหาไป ที่เล่นงามไปไป
ไปออกก่อนเลย เสียมาป่อนเขาอีกมิ่งเอ้ย องครักษ์บ้านพี่แก้วแม่
องครักษ์แก้วทักทาย
เออ
เลี้ยงไปดี
องครักษ์พี่แก้วหลายขนาดเลย น้อยๆแน่ๆมีเบิด เออเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
ตามระเบียบ ตามระเบียบแถว
แก้วไปใส่นอแก้ว
เดี๋ยวไปเที่ยวเลย
โอ้แก้วอยู่ฟังพุ่นว่าสัน น้ำ เพิ่นหูจักเบรกเนี่ยเขาอีกหน่อยๆไหม <laughs> เขาเบรกกับหูจักเบรกเนี่ยเขาอีก พุ่นพุ่นเว้ยกระโดดเอาละ <laughs> ย่านว่าท่านพีกระโดดเอา
หลายตัว
นั่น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 ดึงแม่เล่นแล้วบัดนี้
ใหญ่กันหน่อย
ค่อยปีค่อยตายค่อย
ไป เลี้ยงแถวเลี้ยงแถวแจ้ง เสียบ
ค่อยๆไปค่อยๆมา ไม่ต้องแซงกัน
ระวังทางโค้ง
ทางโค้งเพิ่น
โค้งอันตรายให้ตรงไปนะ
<laughs> โค้งอันตรายตรงเลย
ไปเบียดไปยังขางป้าเตะ
ย่างเหยียบอีหยังล่ะ
อันลูกเบียร์ก็บ่ไปดันลูกมาพี่ ย่านเหยียบไม่ก็บ่
เดินเป็นแถวดีเถอะวะ น้อยๆนั่นอย่าแซงพี่พูดอ่ะ <laughs> บ่ต้องแซงเขา นั่นเครียดอีก บ่ให้แซงจังไดจังเครียดนะ
เอาคักแน่เด้อ
มีหมู่แล้วก็ห่าว มีเพื่อนเดินแล้วก็ห้าวใหญ่เลยนะแน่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 
ไป
ออกมาอย่าเข้าป่าอุ้ย ไปแซงเลยแซงบ่แซงอีก <laughs> เอ้ย
พูดอยากไปหาตั้งทางไป
ปล่อยแล้วจ้าสิไปไล่น้ำเอาปองใดดอกเด้อนี่เด้อ ปล่อยแล้วบ่ฮู้หม่องสิไปจับเอาเด้อบัดนี้ แซงเอาเด้อมิ่งไอ้มิ่ง วู้วู้วู้ฟ้าวแห้งย่านบ่ทันน้อง เออเออ วู้น่ะทางนี้ก็แล่นปิดปิดเลยว่าย่านพี่มิ่งแซง <laughs> กระโปรงย่อย <laughs> วันนี้เป็นแม่เสือสาวจ้ะ เสียงบักกระดิ่งไหม ดังแห้งเถอะวะ ทางพุ่นกับบ่ยอมเอาปิดจำปิด เบรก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 ลูกพี่เบรก <laughs> โอ้โอ้ เฮ้ยน้องบ่ยอมเด้อบัดนี้ น้องบ่ยอมน้องบ่ยอม พี่ก็บ่ยอมเอา เอา เอา ไปแล้วชุดรวยแล้ว ฝ้าวแห้งชุดหลุดแล้ว ชุดหลุดแล้ว ฝ้าวแห้งเบรกกันโลกชุดหลุด <laughs> ยานปีหมิ่งแซง โอ้ย พาลูกกอกออกเดินจ้า <laughs> มักกะทายก <laughs> ไปใส่แล้วแล้ว ลูกกอกน้อยลูกกอกน้อยนั่นนั่นนั่น <laughs> ลูกกอกออกมาวิ่งจ้า <laughs> นั่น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  เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะบุย มีเสียงอีก บ่ท่านเขาหรือมีเสียง หืมหืมมิ่งเอ้ยมิ่ง หืมหืม